Bitcoin ETF มีเงินไหลเข้า 2.4 พันล้านดอลลาร์ในขณะที่กองทุน ETF ของจีนมีเงินไหลออกจำนวนมหาศาลกองทุน Bitcoin ETF มีเงินไหลเข้าสูงสุดเป็นอันดับที่ 4 ในสัปดาห์นี้ในขณะที่กองทุน ETF ของจีนมีเงินไหลออกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีอีกครั้งสำหรับ Bitcoin ข้อมูลจากดูแสดงให้เห็นว่ากองทุน Bitcoin ETF ในสหรัฐอเมริกามีเงินไหลเข้ารวม 2.42 พันล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์การซื้อขายระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายน ซึ่งถือเป็นสัปดาห์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 นับตั้งแต่มีการซื้อขายในเดือนมกราคม เงินไหลเข้าของ ETF ของ Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นเกิดขึ้น 2 สัปดาห์หลังจากที่โดนัลด์ ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 ส่งผลให้ราคา Bitcoin พุ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้ราคา BTC พุ่งขึ้นแตะระดับ 99,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรก ในสัปดาห์เดียวกันนั้นกองทุน ETF ที่อยู่ในจีนได้บันทึกสัปดาห์ที่มีการไหลออกสูงสุดที่มากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ตามโพสต์ X ของโคเบซีเลเทอร์เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนในสัปดาห์ที่แล้วเพียงสัปดาห์เดียวกองทุน ETF ของจีนมีการไหลออก 2,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งถือเป็นสัปดาห์ที่มีการไหลออกสูงสุดในประวัติศาสตร์แม้จะมีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเดียวกับช่วงโรคระบาดครั้งใหญ่แต่ข้อมูลล่าสุดก็บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของจีนกำลังแย่ลงราคาบิตคอยน์ได้รับประโยชน์จากความกังวลและปัญหาทางเศรษฐกิจในพื้นที่การเงินแบบโดด ทั้งเดิมเช่นการล่มสลายของธนาคารซิลิคอนแวลลีย์และการชำระบัญชีของธนาคารซิลเวอร์เกตวิกฤตธนาคารในสหรัฐในเดือนมีนาคม 2023 เป็นตัวเร่งหลักที่ทำให้บิตคอยน์พุ่งสูงขึ้นในปีที่แล้วตามที่ LH ผู้ก่อตั้งร่วมและอดีต CEO ของ BitMEX กล่าว บิตคอยน์พุ่งแตะ 99,000 ดอลลาร์ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนกองทุนในแชร์ China Lux CAP ETF FXI ซึ่งเป็นกองทุน ETF ที่ใหญ่ที่สุดของจีนมียอดการถอนเงินออกสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 984 ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นสัปดาห์ที่ 5 ติดต่อกันที่มีเงินไหลออกติดลบเงินไหลออกสูงสุดเป็นประวัติการณ์นี้เกิดขึ้นแม้ว่ารัฐบาลจีนจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่อาจเกิดขึ้นตามจดหมายของโคเบซีซึ่งระบุว่าแม้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์แต่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวจีนกลับย่ำแย่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีต่อจีนลดลงประมาณ 50 จุดการประเมินของผู้บริโภคต่อเศรษฐกิจจีนที่ลดลงเช่นนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ราคาบิตคอยน์พุ่งแตะ 99,800 ดอลลาร์ท่ามกลางเงินไหลเข้าของ ETF ที่เพิ่มขึ้นในสัปดาห์เดียวกันนั้นราคาบิตคอยน์ยังคงพุ่งสูงขึ้นเนื่องจาก ETF ของบิตคอยน์ทำลายสถิติมูลค่าสินทรัพย์สุทธิ100,000 ล้านดอลลาร์ราคาบิตคอยน์พุ่งแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่ 99,800 ดอลลาร์เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนเพิ่มขึ้น 5.5% ในสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ FXI ของจีนลดลงกว่า 3%จากข้อมูลของ TradingView พบว่า Bitcoin เพิ่มขึ้น 48%ในขณะที่ FXI ลดลงกว่า 7%ในขณะที่บางคนคาดว่ามูลค่า Stablecoin มูลค่า 9.7 พันล้านดอลลาร์ที่ไหลเข้าสู่กระดานเทรดคริปโตจะผลักกระดันให้บิตคอยน์ทะลุ 100,000 ดอลลาร์ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายน แต่คนอื่นๆ กลับมีความกังวลเกี่ยวกับความยั่งยืนของการพุ่งขึ้นครั้งนี้หนึ่งในนั้นคือคริส มาสเล็กผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของ Crypto.com เคยเตือนไว้ก่อนหน้านี้ว่าตลาดคริปโตจะต้องมีการทำ deleveraging ก่อนที่บิตคอยน์จะสามารถทะลุ 100,000 ดอลลาร์ได้Source Cointelegraph และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ